5 อาหารนะครับที่คุณกินปั๊บนะพรุ่งนี้อ้วนเลยทันทีโดยที่ไม่รู้เลยว่าเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวหมอหนึ่งจะอธิบายให้ฟังว่า 5 อาหารนั้นมีอะไรบ้างนะครับหมอหนึ่งบอกเลยว่าทุกคนอ่ะกินเข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็แอบงงบางคนนะทักมาถามหมอหนึ่งว่าคุณหมอคะเมื่อวานน้ำหนัก 68 วันนี้ขึ้นมา 70 เลยค่ะมีวิธีแก้ไหมคะเนี่ยฟังคลิปนี้ให้จบนะครับจะได้เข้าใจเนาะว่าอะไรที่ทำให้อ้วนขึ้นภายใน 1 วันภายใน 24 ชั่วโมงบ้างจะได้เลี่ยงนะครับส่วนใน 5 อาหารนี้เนี่ยบางคนอาจจะไม่ค่อยได้กินบ่อยนะแต่ก็อยากให้เอาทริคต่างๆที่หมอหนึ่งจะให้ในอาหารแต่ละชนิดเนี่ยเอาไปลองปรับใช้กับอาหารที่คุณชอบดูเพราะว่าจริงๆแล้ว 5 อาหารที่จะพูดวันนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันกินไม่ได้นะมันยังกินได้แต่คุณต้องรู้ว่าตัวอาหารนะมันไม่ได้ผิดหรอกแต่ตัวสารอาหารหรือสิ่งที่เขาใส่ลงไปในนั้นต่างหากที่คุณควรจะต้องระวังเพราะฉะนั้นถ้ามีคลิปไหนที่เขาบอกว่าหมูปิ้งกินไม่ได้จริงๆหมูปิ้งไม่ได้ผิดแต่หมูปิ้งบางอันที่อาจจะหวานหรืออาจจะมีมันเยอะแป้งเยอะหรือว่าใช้น้ำมันผิดประเภทพวกนี้ต่างหากที่ผิดตัวอาหารเองเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรโอเคไหมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจหลักการลึกๆของมันลงไปคุณจะได้เป็นคนที่ลดน้ำหนักแบบมีความรู้ไม่ได้จำเอาแล้วก็เอาไปปรับใช้อย่างเดียวนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบนะครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับนะเพราะนั้นตามธรรมเนียมนะครับก่อนที่เราจะไปคุยกันว่า 5 อาหารที่กินปั๊บพรุ่งนี้อ้วนเลยเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับเพื่อนๆของเราที่ลดน้ำหนักด้วยนะอย่างที่หมอหนึ่งบอกนะใครที่ฟังมาหลายคลิปแล้วจะรู้ว่าหลายๆคนนะลดน้ำหนักไม่ได้ไม่ใช่เพราะไม่มีความรู้นะแต่ฟังมาหลายคลิปแล้วหมอหนึ่งอ่ะโหฟังทุกคลิปเลยนะบางคนก็ฟังมาหลายหมอแล้วนะแต่ยังไม่กล้าลงมือทำเพราะกลัวอะไรกลัวว่าจะทำไม่ได้สาเหตุมันไม่ได้เกิดจากคุณไม่เก่งหรือไม่มีความรู้เลยแต่มันเกิดจากการไม่กล้าลงมือทำวิธีเดียวที่จะกล้าลงมือทำก็คือคุณต้องเห็นคนที่เขาทำวิธีเดียวกับคุณแล้วประสบความสำเร็จเห็นแบบเนี้ยบ่อยๆแล้วคุณจะมีกำลังใจนะครับอย่างคนเนี้ยเป็นนักเรียนในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP ของหมอหนึ่งนะลดไป16กิโลนะครับตอนอายุ60ปีนะเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่เคยคิดว่าฉันน้ำหนักเยอะแล้วน้ำระบบเผาผลาญฉันน่าจะพังฉันน่าจะลดยากคนเนี้ยอายุ60แล้วอะออกกำลังกายหนักก็ไม่ไหวหรอกแต่ปรับอาหารถูกไงลดไป16กิโลโดยที่ไม่ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้อาหารเสริมเลยนะครับผลเลือดดีขึ้นทุกตัวแล้วก็หุ่นสวยกลับไปใส่เสื้อผ้าตัวเดิมได้แล้วเห็นป่ะชีวิตคนเราต้องการแค่นี้นะพออายุเยอะขึ้นเรื่อยๆอยากสุขภาพดีไม่อยากกินยาไปตลอดชีวิตขอกลับไปใส่เสื้อผ้าสวยๆเหมือนเดิมบางคนไม่ได้อยากมีซิกแพคด้วยนะแค่อยากกลับไปผอมอ่ะแล้วก็เดินเหินสะดวกบางคนต้องการแค่นี้บางคนต้องการแค่พอผอมแล้วมีความมั่นใจมากขึ้นถ่ายรูปไม่ต้องหลบหลังเพื่อนไม่ปวดเข่าไม่ปวดหลังแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้คนในครอบครัวได้แค่นี้เองบางคนต้องการแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนคนนี้ด้วยนะครับนะใครที่ติดตามหมอหนึ่งอยู่ก็อยากให้ได้กำลังใจไปด้วยกันอ่ะคราวนี้มาดูนะสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยไอ้5อาหารที่หมอหนึ่งพูดถึงเนี่ยมันบังเอิญนะครับว่าเป็นอาหารที่นอกจากจะกินแล้วอ้วนทันทีแล้วนะยังทำให้ไตวายด้วย เพราะอะไร เพราะว่ามันมีสารบางอย่างที่กินแล้วไม่ค่อยดีต่อไตเลยนะครับ จริงๆ คนที่อ้วนเนี่ยที่มีไขมันในเลือดสูงมันก็ไม่ค่อยดีต่อไตแล้วนะ ใครที่น้ำหนักตัวเยอะๆจะรู้ว่าค่าไตจะสูงกว่าคนทั่วไป แล้วก็จะเริ่มมีความดันสูง เพราะว่าไตของคนเรามันทำหน้าที่ควบคุมความดันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราน้ำหนักลดลงได้เลี่ยงอาหารพวกนี้ได้ ความดันก็ลดลง ไขมันในเลือดก็ลดลง น้ำตาลในเลือดก็ลดลง ค่าไตก็ดีขึ้น มันมาเป็นแพ็กเกจเลย เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกันทั้งหมด คราวนี้ก่อนที่จะไปฟังว่า 5 อาหารมีอะไรเนี่ย ก็ต้องอธิบายต่อก่อนว่า การที่น้ำหนักคุณขึ้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณอ้วนขึ้นเสมอไปนะ ไม่งั้นบางคนจะเข้าใจว่าน้ำหนักขึ้นวันนี้อ้วนขึ้น พรุ่งนี้น้ำหนักลงคือผอมลง ไม่ใช่ อ้วนหรือผอมเราอย่าดูตามน้ำหนักตัวเลข ให้เราดูตามปริมาณไขมันในร่างกาย แล้วมันจะดูจากอะไรได้บ้าง ไม่ค่อยแนะนำให้ดูตามพวกตาชั่งเท่าไหร่นะ ใครที่มีตาชั่งพวกตาชั่งอิเล็กทรอนิกส์ที่บอกมวลไขมันมวลกล้ามเนื้อ อย่าไปชั่งบ่อยนะ พวกเนี้ยมันใช้วิธีในการปล่อยกระแสไฟฟ้าปล่อยประจุไฟฟ้าเข้ามาในร่างกาย แล้วก็เทียบกับมวลน้ำในร่างกาย ประจุไฟฟ้ามันวิ่งผ่านมวลน้ำมาถูกไหมแล้วก็ไปดูว่าน้ำมีกี่เปอร์เซ็นต์อันนั้นมีกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปคำนวณเทียบกับน้ำหนักตัว ซึ่งในแต่ละวันมวลน้ำคนเรามันไม่เท่ากันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหมอหนึ่งจะแนะนำว่าถ้าคุณลดน้ำหนักเนี่ยพยายามใช้ตาชั่งธรรมดาเนี่ยชั่งเอาเลย แล้วก็ใช้สายวัดวัดรอบเอวรอบอกสะโพกพวกเนี้ยนะครับสัปดาห์หนึ่งชั่งครั้งหนึ่งพอ ส่วนไอ้พวกเครื่องที่ใช้วัดพวกมวลไขมันมวลกล้ามเนื้อได้อะเดือนละครั้งก็พอโอเคเปล่า และควรจะเป็นเครื่องที่มี4แกน 4แกนคือขึ้นไปยืนเสร็จปั๊บมีมือจับด้วย เพราะอะไร เพราะว่าถ้ามันเป็นแบบที่ไม่ใช่มีมือจับ แบบที่คุณขึ้นไปยืนอย่างเดียว แบบนั้นอ่ะมันจะเป็นการเฉลี่ยนะครับมวลของกล้ามเนื้อกับไขมันเฉพาะส่วนล่างของร่างกายใต้สะดือลงไปพูดงั้นเถอะดังนั้นบางคนสรีระเกิดมาเนี่ยเขาเป็นพันธุกรรมที่ช่วงล่างใหญ่ก็มีโอกาสที่มวลไขมันมวลกล้ามเนื้อมันจะไม่เท่ากับคนทั่วไปได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสี่แกนก็จะดีหรือถ้าเป็นไปได้ไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้เปลืองเงินนะครับให้ใช้ตาชั่งธรรมดาที่มาตรฐานหน่อยนะแล้วก็ใช้สายวัดอันเนี้ยเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดที่สุดนะครับคราวนี้ย้อนกลับมาที่เราจะพูดไอ้ตาชั่งที่เราชั่งแล้วเราขึ้นไปยืนเนี่ยน้ำหนักที่อยู่บนตาชั่งเนี่ยมันประกอบไปด้วยน้ำไขมันกล้ามเนื้อกระดูกนะอุจจาระอาหารคงค้างพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะดูความเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะคุณจำเป็นจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่าชั่งน้ำหนักโดยที่ไม่มีปัจจัยอื่นรบกวนทำยังไงล่ะตื่นมาตอนเช้าก่อนจะอาบน้ำถอดเสื้อผ้าอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมเขามักจะมีพวกเครื่องชั่งน้ำหนักที่อยู่ในห้องน้ำด้วยเหตุนี้แหละเพราะอะไรเพราะว่าพอมันโดนน้ำได้เนี่ยเวลาเราก่อนจะไปอาบน้ำเราปลดทุกข์เสร็จแล้วอุจจาระแล้วปัสสาวะแล้วไม่มีน้ำหนักของเสื้อผ้าบางคนใส่กางเกงยีนน้ำหนักเพิ่มตั้งกิโลหนึ่งนะเพราะฉะนั้นถ้าปัสสาวะแล้วอุจจาระแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยตอนเช้าแล้วขึ้นไปชั่งน้ำหนักนะมันจะได้น้ำหนักที่ไม่ค่อยมีปัจจัยอื่นมารบกวนนะครับอันนี้คือน้ำหนักที่เราเรียกว่าน้ำหนักแห้งน้ำหนักแห้งคราวนี้อยู่ดีๆทำไมน้ำหนักแห้งคนเรามันถึงเปลี่ยนแปลงได้1วัน2กิโลเลยคุณลองคิดดูนะคนเรามันจะสะสมไขมันได้เหรอวันหนึ่ง2กิโลมันเป็นไปได้ยากแต่ส่วนใหญ่น้ำหนักที่เปลี่ยนแปลงเร็วๆมันเป็นน้ำหนักของสิ่งที่เราเรียกว่าน้ำนะอุจจาระก็ยังเป็นไปได้นะแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไวกว่าคือน้ำนะครับเพราะฉะนั้นคนที่กินอาหารที่ทำให้ร่างกายบวมน้ำเยอะๆเนี่ยก็จะจิตตกเวลาชั่งน้ำหนักทุกวันนะนี่คือสาเหตุที่หมอหนึ่งบอกว่าอย่าชั่งน้ำหนักทุกวันเพราะอะไรบางทีเราจิตตกเมื่อวานเรากินสิ่งที่มันกระตุ้นให้ร่างกายกักน้ำเอาไว้น้ำหนักขึ้นปั๊บอุ้ยทำไมน้ำหนักขึ้น เราลดน้ำหนักไม่ได้แน่เลยทำไป3วันปั๊บเลิกทำแต่จริงๆแล้วไม่ได้อ้วนขึ้นเลยนะแค่บวมน้ำเฉยๆแต่เราไม่รู้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเลยต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าการบวมน้ำไม่เท่ากับอ้วนขึ้นแต่มันมีผลทางจิตใจซึ่งจริงๆมันมีสาเหตุอื่นๆอีกนะใครที่อยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนัก VIP จะรู้ว่าปัจจัยที่ทำให้บวมน้ำมีเยอะมากอาหารเป็นแค่หนึ่งในนั้นเนาะแต่ว่าในคลิปเนี้ยเราจะพูดถึงอาหารให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับเนาะส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP ก็ไปทบทวนคลิปที่เกี่ยวกับการบวมน้ำเกี่ยวกับการดูความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเนาะในบทที่6กับบทที่23นะครับนะอ่ะคราวนี้มาดูนะ5อาหารอันนั้นมีอะไรบ้างนะครับอันที่1เลยส้มตำพวกส้มตำปลาร้าพวกเนี้ยนะน้ำหนักขึ้นทันทีเลยนะแล้วบางคนก็งงว่าทำไมน้ำหนักไม่ลงแต่มันไม่ได้อ้วนจากการที่คุณอ้วนไขมันนะน้ำหนักขึ้นใน1วันส่วนใหญ่จะบวมน้ำวันนี้บางคนบอกว่าไม่ได้กินส้มตำค่ะหมอแต่สิ่งที่อยู่ในส้มตำเนี่ยก็อยู่ในอาหารชนิดอื่นเหมือนกันแต่ยกตัวอย่างส้มตำให้เห็นเพราะว่ามันอร่อยและหลายคนชอบกินแต่บางคนไม่รู้ว่าสิ่งที่ใส่อยู่ในอาหารต่างๆโดยเฉพาะอาหารที่เป็นกับข้าวแล้วมีส่วนที่เป็นน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยเรียกว่ามีส่วนที่เป็นน้ำเยอะๆเห็นไหมเนี่ยนะมีตรงน้ำแบบเนี้ย พวกที่เป็นน้ำแบบเนี้ยหรือพวกที่เป็นแกงเป็นต้มเป็นซุปต่างๆนะครับเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยสิ่งที่มันจะไปละลายอยู่ในน้ำเนี่ยจะมีอยู่2อย่างหลักๆที่ต้องระวังอันที่1คือ น้ำตาล ไอ้น้ำตาลเนี่ยทำให้อ้วนขึ้นจริงนะอย่างบางคนเนี่ยชอบกินส้มตำไม่รู้เลยว่าตอนที่เขาตำเนี่ยเขาตักน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปคนกินตำไทยแล้วใส่น้ำตาลปี๊บลงไปคนกินตำปูปลาร้านะตำปูปลาร้าเนี่ยก็มีน้ำตาลเหมือนกันถูกไหมแล้วมีอีกสิ่งหนึ่งด้วยนะที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนก็คือสิ่งที่เรียกว่า ชูรสมีหลายยี่ห้อเลยนะแต่เขาอาจจะไม่ใช้คำว่าผงชูรสนะบางร้านจะใช้คำว่า MSG มันย่อมาจากคำว่า โมโนโซเดียมกลูตาเมตโมโนโซเดียมกลูตาเมตคือผงชูรสถามว่า2ตัวนี้อันตรายยังไงน้ำตาลเนี่ยหมอหนึ่งเคยพูดไปหลายคลิปแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากใช้ไขมันสะสมคุณต้องลดสิ่งที่เรียกว่าน้ำตาลการลดของมันของทอดบางทีไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะอะไรเพราะร่างกายของคนเราเนี่ยสะสมไขมันจากน้ำตาลเป็นหลักครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณลดสิ่งที่เรียกว่าน้ำตาลได้หรือเวลาจะกินส้มตำเนี่ยนะให้เขาใส่น้ำตาลให้น้อยที่สุดหรือถ้าเขาปรุงมาแล้วจริงๆแล้วอยากจะกินจริงๆให้กินแต่สิ่งส่วนที่มันไม่ใช่น้ำบางคนอ้วนเพราะอะไรเอาข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวนี่ก็แป้งใช่ไหมนะกินแป้งเยอะๆก็อ้วนเนาะแล้วก็ไปจิ้มนะไปจิ้มไอ้ส่วนที่มันเป็นน้ำของส้มตำแล้วก็กินนะโอ้โหเป็นไงสดชื่นตามด้วยน้ำอัดลมอีกนะครับมันเลยอ้วนไงเนาะแต่ไอ้ส่วนที่เป็นผงชูรสเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยบวมทำไมมันถึงบวมอย่างที่บอกนะชื่อมันชื่อโมโนโซเดียมกลูตาเมตไอตัวที่เป็นโซเดียมเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ตัวคุณบวมเพราะอะไรเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยโซเดียมเนี่ยมันจะอยู่ของตัวเองของมันเนี่ยมันจะชอบดึงน้ำมาด้วยเพราะนั้นคุณสังเกตเวลาคุณกินอาหารที่มีชูรสเยอะๆนะคุณจะหิวน้ำเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าตัวโซเดียมเนี่ยมันไปดึงน้ำออกมาส่วนจากเซลล์ต่างๆในร่างกายของคุณทำให้คุณหิวน้ำเนาะเพราะฉะนั้นน้ำหนักตัวของคุณมันก็เลยเพิ่มจากการที่คุณเนี่ยกักน้ำไว้เยอะร่างกายมันบวมน้ำพอคุณหยุดกินพวกนี้ไปสัก 2-3 วันอยู่ดีๆน้ำหนักคุณก็ลงแล้วคุณก็ดีใจว่าเฮ้ยทำไมน้ำหนักลงจริงๆร่างกายมันคายน้ำออกโอเคเปล่าเพราะฉะนั้นอาหารต่างๆที่จะลดน้ำหนักได้ดีนะจะต้องเป็น1ไม่ใส่น้ำตาลหรือใส่น้ำตาลให้น้อยที่สุดเดี๋ยวนี้หมอหนึ่งทำอาหารนะถ้าเป็นไปได้ก็ใช้หญ้าหวานแทนซึ่งมันใช้ปริมาณน้อยกว่ากันมากๆแล้วก็ไม่ได้ทำให้ ร่างกายของคุณสะสมไขมันด้วย หรือถ้าจะใส่น้ำตาลก็ได้แต่ใส่แค่ปลายช้อน แค่พอได้รสชาติโอเคไหมเนาะแต่ถ้าเป็นอาหารที่ทำมาแล้วก็อย่างที่บอกเลยนะครับเลี่ยงส่วนที่เป็นน้ำน้ำบางคนชอบไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำแต่เขาปรุงมาแล้วเนี่ยซดน้ำซุปจนหมดเลยอ่ะอันนั้นน่ะน้ำตาลล้วนๆเลยชูรสก็เยอะแล้วก็บวมด้วยโอเคไหมแต่มันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับสำหรับใครที่กินไปแล้วไม่รู้ตัวว่ามันบวมมันรู้ตัวอีกทีรู้สึกหนักหนังตามากโซเดียมสูงพรุ่งนี้ฉันน้ำหนักขึ้นแน่เลยให้ดื่มน้ำเยอะๆนะพวกวิตามินบางอย่างก็พอช่วยได้อย่างเช่นพวกวิตามิน B รวมโดยเฉพาะพวกวิตามิน B6 อย่างเงี้ยก็พอช่วยได้ก็เป็นวิธีที่สามารถขับโซเดียมออกจากร่างกายได้ก็ดื่มน้ำให้เยอะโอเคไหมนะครับเนาะนะอันนี้คืออันที่1เพราะฉะนั้นอาหารที่ทำให้คุณบวมตัวแรกเลยคืออาหารที่มีน้ำน้ำแบบนี้เยอะๆกะเพรานี่ก็ใช่นะบางทีกะเพราบางร้านหวานมากเลยนะใส่ชูรสเยอะด้วยน้ำชุ่มๆเลยนะแล้วหลายคนก็ชอบเอาน้ำกะเพราตักราดใส่ข้าวแล้วก็กินเข้าปากอันนั้นนะต้องระวังนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เฉพาะส้มตำแต่อาหารทุกอย่างเลยนะถัดมานะครับอันที่2นะอะไรเอ่ยนะไม่พูดชื่อยี่ห้อนะมันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใครเรียนกับหมอหนึ่งและอ่านฉลากโภชนาการเป็นนะครับกลับไปทบทวนบทที่4นะใครอยู่ในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP ไปทบทวนบทที่4นะเรื่องการอ่านฉลากไปพลิกฉลากดูเลยนะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกือบทุกซองแป้งเยอะมากนะใครที่ลดน้ำหนักฟังมาคลิปอื่นๆของหมอหนึ่งจะรู้ว่าหมอหนึ่งพูดหลายรอบแล้วว่าอยากลดน้ำหนักต้องลดปริมาณน้ำตาลกับแป้งเพราะระบบพลังงานร่างกายเรามี2ระบบคือใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นหลักแล้วก็ใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักถูกไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีน้ำตาลกับแป้งมันจะใช้น้ำตาลกับแป้งก่อนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้คุณกินแป้งนะเพราะว่าแป้งที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยมันคือแป้งที่มีใยอาหารเนี่ยมีเยอะเช่นอะไรข้าวกล้องกินได้ธัญพืชกินได้ผักหัวก็กินได้นะผลไม้รสไม่หวานก็กินได้แต่ให้ลดปริมาณมันลงไม่จำเป็นต้องตัดมันทิ้งเลยนะครับแต่พวกแป้งที่คุณภาพไม่ค่อยดีเนี่ยไม่ควรกินอย่างแป้งที่มาจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยไม่ควรกินและพวกอาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปนะอาหารกึ่งสำเร็จรูปคุณไปดูนะโซเดียมจะสูงมากอ่ะย้อนกลับมาคำว่าโซเดียมอีกแล้วเนาะ โซเดียมไม่ใช่ตัวที่ไม่ดีนะแต่โซเดียมที่อยู่ในอาหารกึ่งสำเร็จรูปหรืออยู่ในเครื่องปรุงต่างๆในปริมาณที่มากเกินไปเนี่ยไม่ค่อยดีกับการลดน้ำหนักเพราะฉะนั้นพวกอาหารที่เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้อที่1แป้งเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อยากลดน้ำหนักต้องลดแป้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยไม่ค่อยเหมาะและในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะมีสิ่งที่เรียกว่า โซเดียมอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นโซเดียมที่อยู่ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็จะทำให้ตัวคุณบวมคราวนี้หลายคนก็เลยมักจะถามหมอหนึ่งว่าคุณหมอคะแล้วโซเดียมที่อยู่ในนมอยู่ในอาหารอื่นๆล่ะบอกเลยว่าถ้านอกเหนือจาก5ข้อนี้คุณไม่จำเป็นต้องไปดูนะถ้าคุณไม่ได้ป่วยเป็นโรคไตที่ต้องจำกัดโซเดียมไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรที่ต้องจำกัดโซเดียมนะคุณไม่จำเป็นต้องไปดูเลยเพราะอะไรปริมาณมันไม่ได้เยอะแล้วต่อให้มันเยอะในระดับหนึ่งร่างกายคุณก็ขับออกได้ถ้าไตคุณยังดีเพราะอะไรเพราะว่าไตทำหน้าที่ในการรักษาสมดุลเกี่ยวกับเกลือแร่โซเดียมก็ด้วยนะครับแต่ถ้าไตคุณไม่ดีคุณถึงจะต้องจำกัดซึ่งอาหารทั่วไปในชีวิตประจำวันมันไม่ได้โซเดียมเยอะหรอกแต่มันจะเยอะใน5ข้อที่หมอหนึ่งพูดเนี่ยแหละโอเคไหมเพราะฉะนั้นแป้งเยอะนะในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นไปได้ก็เลี่ยงไปก่อนโอเคเปล่านะครับเนาะใช้วุ้นเส้นยังจะดีกว่า นะครับหรือเดี๋ยวนี้ก็มีเส้นไข่ขาวแล้วเส้นไข่ขาวก็ใช้ได้นะครับอ่ะถัดมานะครับอันที่3หลายคนกินหลายคนไม่ได้กินไม่เป็นไรแต่อยากให้รู้โอเคไหมเพราะเชื่อว่าใน1ปีมันจะต้องมีวันที่ทุกคนต้องปาร์ตี้อ่ะแล้วปาร์ตี้แต่ละคนก็ต้องมีแอลกอฮอล์บ้างถูกไหมบางคนเป็นเหล้าบางคนเป็นไวน์บางคนเป็นเบียร์แต่ตัวที่กินแล้วบวมเลยนะและไขมันพอกตับด้วยนะหมอหนึ่งบอกเลยนะใช้คำว่าไขมันพอกตับใครที่มีคนในครอบครัวชอบกินเบียร์ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นสามีเป็นลูกบอกเขาไว้เลยเพราะอะไรรู้ไหมถ้าคุณอยากผอมนะพวกแอลกอฮอล์โดยเฉพาะเบียร์เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่มันเผาผลาญไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะครับมันจะเผาผลาญที่ตับโดยตรงถ้าคุณกินพวกขนมปังกินพวกน้ำตาลอะไรต่างๆเนี่ยมันยังเผาผลาญตามเซลล์ต่างๆได้เพราะมันชอบเอาน้ำตาลไปใช้ถูกไหมถ้าไม่ได้กินเยอะเกินไปก็ไม่อ้วนแต่เบียร์เนี่ยไม่ใช่พวกแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยไม่ใช่นะครับเซลล์ต่างๆมันไม่ได้เผาผลาญได้เลยมันจะต้องส่งไปเผาผลาญที่ตับซึ่งมันจะแย่งอย่างอื่นเผาผลาญก่อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตับที่ได้พวกเบียร์พวกเหล้าแอลกอฮอล์เยอะเกินไปจะทำให้ไขมันพอกตับได้และทำให้ตับอักเสบโดยตรงได้ด้วยจากแอลกอฮอล์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยใครที่กินแบบนี้อยู่กินเบียร์อยู่แล้วไขมันพอกตับพอลดเบียร์ปั๊บเดี๋ยวไขมันก็ลดลงหรือบางคนเนี่ยรูปร่างอาจจะไม่ได้อ้วนก็ได้นะแต่กินเบียร์กินแอลกอฮอล์เยอะไขมันก็พอกตับได้นะโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้อ้วนมากนะครับคราวนี้อีกอันนึงนะเนื่องจากว่าพวกเบียร์เนี่ยนะก็จะมีส่วนทำให้ร่างกายของคุณบวมขึ้นเหมือนกันเพราะนั้นบางคนไม่ต้องตกใจเลยเวลาปาร์ตี้สังสรรค์กินเบียร์เข้าไป3กระป๋องวันรุ่งขึ้นตื่นมารู้สึกว่าทำไมตัวบวมจังนะครับนะพอหยุดกินกินน้ำเยอะๆเดี๋ยวพอมันขับออกเนี่ยเดี๋ยวก็จะดีขึ้นน้ำหนักก็จะลดลงเพราะฉะนั้นถ้ามีช่วงที่ต้องสังสรรค์จริงๆคุณต้องรู้ก่อนว่าเบียร์ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้น้ำหนักคุณขึ้นได้ทันทีในวันรุ่งขึ้นเลยเนาะส่วนตัวของหมอหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะเลือกนะต้องเลือกจริงๆในการที่คุณจะสังสรรค์นะให้เลือกใช้สิ่งที่เรียกว่าไวน์แดงดีกว่าไวน์แดงนี่มันยังพอมีประโยชน์นะโอเคไหมโดยเฉพาะพวกไวน์องุ่นนะองุ่นแดงพวกนี้มันก็มีสารต่างๆที่ทำให้ร่างกายคุณเนี่ยยังได้สุขภาพดีด้วยนะกินก็พอให้กินได้สังสรรค์เฉยๆโอเคเปล่าไม่ต้องกินเอาเมานะครับเนาะนะเพราะนั้นไวน์แดงก็เป็นตัวหนึ่งที่โอเคนะครับได้ก็จะดีกว่าพวกเบียร์เนาะคราวนี้อันที่4นะอันที่4อันเนี้ยเป็นอันที่หลายคนนะไม่รู้แล้วชอบซื้อกินด้วยเพราะมันง่ายเราเรียกมันว่า อาหาร แปรรูปจะคล้ายๆกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่อันเนี้ยมันคืออาหารแปรรูปแล้วส่วนใหญ่ก็คือโปรตีนที่แปรรูปเช่นอะไรบ้างแฮมนะไส้กรอกนะจริงๆมันก็มีพวกเบคอนบาโลน่าพวกเนี้ยแฮมไส้กรอกเบคอนบาโลน่าทั้งหลายที่เป็นอาหารแปรรูปจริงๆพวกกุนเชียงหมูยอก็ใช่นะทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่ได้มีคำว่า keto friendly หรือพวกคีโตกินได้นะบอกไว้เลยนะครับพวกนี้ส่วนใหญ่มักจะมีสารตัวหนึ่งที่เป็นสารที่ทำให้อาหารมันคงตัวเพราะมันแปรรูปแล้วคือต้องการแปรรูปเพื่อให้มันอยู่ได้นานขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นมันจะมีสารบางตัวที่ทำให้ร่างกายคุณสุขภาพไม่ดีแล้วเขาบอกเลยนะพวกเนี้ยนะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะที่ทำให้อะไร ก่อมะเร็ง พวกเนื้อแดงต่างๆเลยยังไม่ได้มีงานวิจัยอะไรที่ชัดเจนจ๋าๆขนาดนั้นนะ เพราะกินเนื้อแดงกินหมูกินวัวมันก็ยังมีประโยชน์ถูกไหม แต่พวกอาหารที่แปรรูปแบบเนี้ยมีสารเคมีเนี่ยเป็นมะเร็งแล้วก็อ้วนด้วย แล้วก็ย่อยยากอีกต่างหาก เพราะมันไม่ใช่อาหารธรรมชาติ มันถูกแปรรูปมาแล้วนะครับ และพวกอาหารที่ถูกเก็บได้นานๆเนี่ยคุณไปสังเกตนะ พวกอาหารเวฟต่างๆที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อที่ต้องเอามาเสร็จปั๊บเข้าเวฟ เอามาเสร็จปั๊บเข้าเวฟ มันสะดวกก็จริง แต่มันจะทำให้ตัวคุณบวม คุณไปลองอ่านฉลากนะ โซเดียมมันจะสูงมาก เพราะมันทำให้อาหารอยู่ได้นาน เทคนิคที่จำง่ายๆเลยนะครับ อาหารอะไรที่เสียเร็ว แล้วต้องรีบกิน อันนั้นมักจะดีกับสุขภาพ อาหารอะไรที่เก็บได้นานอยู่ได้นานๆ นานๆกินทีนะ อย่าไปกินบ่อยเพราะอะไร ยิ่งเก็บอาหารได้นาน ยิ่งทำให้คุณเนี่ยอายุสั้นลง อาหารที่เสียไวต้องรีบกิน อายุคุณจะยืนขึ้น อาหารอะไรที่เก็บได้นานๆ แนะนำให้กินแต่น้อยๆ เพราะยิ่งกินยิ่งอายุสั้น โอเคไหม แต่ไม่ได้หมายความว่ากินไม่ได้ กินให้พอได้ความสุข แต่ไม่ใช่กินทุกวันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าหมอหนึ่งเลือกได้ อย่างหมอคลิปที่แล้วที่หมอหนึ่งทำคลิปว่าอาหารในเซเว่นกินอะไรดี เดี๋ยวหมอหนึ่งลงคลิปไว้ให้ ลงลิงก์ไว้ให้เนาะนะครับ อาหารในเซเว่นกินอะไรดีที่จะผอม ถ้าเป็นไปได้หมอหนึ่งเลยจะบอกเลยว่ามีหลายอย่างที่ผอมได้ แต่ถ้าต้องเร่งรีบจริงๆ อาหารเวฟเอาไว้สุดท้ายนะ ตั้งแต่หมอหนึ่งรู้เรื่องนี้หมอหนึ่งเลิกกินอาหารเวฟเลยนะถ้าเป็นไปได้มีอาหารที่เป็นร้านสะดวกซื้อข้างทางที่เป็นอาหารตามสั่งกินแบบนั้นดีกว่า ยกเว้นว่าเร่งรีบจริงๆหาไม่ได้แล้วจริงๆ โอเคกินได้ เพราะว่ามันก็ไม่มีทางเลือก โอเคป่ะ แต่ถ้ามีทางเลือกได้เลือกดีกว่านะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ไม่แนะนำให้กินน้ำหนักขึ้นทันทีเลยบวมนะครับ และก็อันสุดท้ายนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อน ผมกินบ่อยด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่ากินไม่ได้ บางคนเห็นภาพปั๊บ อุ๊ยชาบูกินไม่ได้ กินได้และผมชอบกินด้วย ปิ้งย่างชาบูเนี่ย แต่มันมีทริคนิดหนึ่งนะครับหมอหนึ่งบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย การกินชาบูเนี่ย ถ้าจะกินให้ลดน้ำหนักได้นะ อันที่1 คุณต้องเน้นเนื้อสัตว์ จำไว้เลยนะ เน้นเนื้อสัตว์บวกกับ ผัก คุณจะลดน้ำหนักได้ต้องเน้นเนื้อสัตว์บวกกับผัก และสิ่งที่ควรกินน้อยๆคือ1พูดไปแล้วคือน้ำอะไร น้ำซุป 2 น้ำจิ้ม เจ้า2ตัวนี้แหละที่กินให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เวลาจะลดน้ำหนักเนี่ยหมอหนึ่งบอกว่าชาบูลดน้ำหนักได้เพราะอะไร เพราะเนื้อสัตว์มันคือโปรตีน ร่างกายเราไม่มีโปรตีนไม่ได้ บางคนเนี่ยแป้งก็ไม่กิน น้ำตาลก็ไม่กิน ไขมันของมันของทอดก็ไม่กิน คุณหมอคะทำไมไม่เห็นผอมเลย เพราะคุณกินโปรตีนน้อยเกินไป โปรตีนที่กินน้อยเกินไปแล้วไม่อิ่มร่างกายก็จะหิวบ่อย โปรตีนที่กินน้อยเกินไปไม่อิ่มหิวบ่อยแล้วกล้ามเนื้อคุณก็จะหายไปด้วย เพราะร่างกายจำเป็นต้องมีกล้ามเนื้อ คนที่มีกล้ามเนื้อที่เหมาะสม กินโปรตีนพอเหมาะออกกำลังกายด้วยนิดหน่อยเนี่ยจะทำให้ระบบเผาผลาญดี เพราะระบบเผาผลาญในร่างกายของคุณมันอ้างอิงตามมวลกล้ามเนื้อ ยิ่งมีกล้ามเนื้อพอสมควรก็จะทำให้น้ำหนักของคุณลดได้ง่ายขึ้นและไม่โยโย่ภายหลัง แต่ใครที่จับแขนมานะ แล้วก็เป็นไง พอจับแขนมาปั๊บนะครับ ใครที่จับแขนมาปั๊บนะ กล้ามเนื้อไม่มีเลย มีแต่ไขมันนะ แบบเนี้ยลดได้แป๊บเดียวก็โยโย่แล้ว เพราะระบบเผาผลาญมันไม่ดีเนาะ ระบบเผาผลาญจะดีก็เลยจำเป็นจะต้องมีกินเนื้อสัตว์บ้าง หรือถ้าในชาบูมีเต้าหู้หมอหนึ่งก็แนะนำให้ใส่เต้าหู้ได้ เพราะอะไร เพราะเต้าหู้คือโปรตีนเหมือนกัน แต่เป็นโปรตีนที่มาจากพืช ก็ควรจะกินทั้งโปรตีนจากพืชจากสัตว์นะ มีคลิปที่ทำเกี่ยวกับโปรตีนไว้ด้วยในช่องไปดูได้นะครับ โอเคไหม แล้วก็กินผักร่วมด้วย ทำไมผักถึงสำคัญ ผักสำคัญเพราะใยอาหารจะช่วยทำให้คุณอิ่มนาน และช่วยลดการดูดซึมน้ำตาล พอน้ำตาลมันเข้าร่างกายคุณช้า มันก็เปลี่ยนเป็นไขมันช้าไปด้วยจริงไหมนะครับเนาะนะ เพราะฉะนั้นสำคัญ ส่วนน้ำซุปก็อย่างที่บอกเลย ในน้ำซุปก็มักจะมีอะไร เขาต้องใส่มาอยู่แล้วนะ น้ำตาล ใส่อะไรมาอีก ชูรส ท่องไว้เลย2อันเนี้ย นะ เพราะฉะนั้นถ้าร้านไหนที่เขาทำชาบูกินแล้วเนี่ย คุณไม่ค่อยหิวน้ำนะ คุณรักร้านนั้นมากๆเลยหมอหนึ่งมีร้านในใจแต่ไม่บอกชื่อละกัน โอเคไหมนะครับเนาะ ก็จะมีร้านหลายร้านมากๆที่ทำแล้ว เฮ้ย กินแล้วไม่หิวน้ำอ่ะ แสดงว่าเขารักลูกค้ามากพอสมควรเลยนะครับ แล้วส่วนน้ำจิ้มเนี่ยก็จิ้มแค่พอได้รสชาติเนาะ ส่วนใครที่ชอบเอามากินเองที่บ้านก็ไปหาพวกน้ำจิ้มคีโตก็ได้นะ เพราะคำว่าคีโตเนี่ยเขาจะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ชูรสอยู่แล้ว เขาอาจจะใช้หญ้าหวานใช้ erythritol เป็นสารให้ความหวานแทนนะครับ แล้วก็ใช้พวกผงหมูที่มันไม่ใช่ผงชูรสอะใช้แทน ต่อให้คุณไม่ได้ลดน้ำหนักด้วยคีโต คุณก็ใช้พวกน้ำจิ้มพวกนี้ได้นะ อย่างที่หมอหนึ่งบอก ใครที่เรียนลดน้ำหนักกับผมในกลุ่ม VIP จะรู้ว่าผมไม่ได้สอนการลดน้ำหนักแบบคีโต ผมไม่ได้สอน plant-based เพราะอะไร เพราะแต่ละวิธีมันมีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันนะครับ แต่เราหยิบข้อดีมันมาใช้ คีโตมีข้อดีคือมันทำให้คุณเนี่ยกินของมันของทอดได้ แต่คุณก็ต้องรู้ว่า อ๋อ เราจะทำยังไงให้เราไม่ต้องกินคีโตไปตลอด คือกินแค่บางมื้อเป็นคีโต อ๋อ plant-based มันมีข้อดีคือใยอาหารทำให้คุณสุขภาพดี แต่บางทีก็อยากกินของมันของทอดบ้างอ่ะ คนกิน plant-based บางทีเขาไม่กินของมันของทอดเลย แล้วเขากินแต่อาหารที่แบบดูหายากอ่ะ ซึ่งบางทีมันก็ทำแบบนั้นทุกวันไม่ได้ถูกไหม มันก็ต้องค่อยๆหยิบมาเอาข้อดีของมันมาประยุกต์ใช้ จนทำให้คุณสามารถกินอาหารในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละ แต่พอเรามีความรู้ไง รู้หลายๆเทคนิคปั๊บ เราก็เลยลดน้ำหนักได้โดยที่มีความสุขคือใช้ชีวิตได้ปกติ โอเคเปล่าเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ต่อให้ลดน้ำหนักไม่ได้ลดด้วยวิธีคีโตก็กินคีโต ก็กินน้ำจิ้มคีโตได้ กินหมูยอคีโตได้ เพราะมันไม่มีอะไร ไม่มีน้ำตาล ไม่มีชูรส โอเคไหม ส่วนคนที่ชอบกินเนื้อสัตว์ เราก็พอจะรู้เทคนิคแล้ว อ๋อ เราก็จะเป็นต้องกินผักเหมือนกันนะ ก็จะทำให้ใยอาหารในร่างกายเราดี อิ่มนาน ลำไส้ดี และกินเนื้อสัตว์แล้วบวกผักก็ไม่เสี่ยงมะเร็ง เห็นภาพป่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับนะ ดังนั้นผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ อาหารที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าห้ามกินตลอดชีวิต ถ้าจำเป็นอยากกินก็กินได้ อย่างชาบูก็เหมือนกัน ชาบูไม่ได้ทำให้อ้วน ถ้ากินเป็นอ่ะก็ผอม ส้มตำไม่ได้ทำให้อ้วน ถ้ากินเป็นแล้วรู้ว่าสารอะไรที่ในนั้นที่เราควรเลี่ยงมันก็ผอมได้และมีความสุขด้วยนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก่อนจากกันวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนท่านนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับที่ลดไปได้ 16 กิโล ทั้งที่อายุ 60 ปีแล้วก็ได้เป็นกำลังใจให้คนอื่นนะครับ ส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักแบบนี้แล้วก็เป็น Healthy Hero เป็นกำลังใจให้กับคนในครอบครัวด้วย ก็ยังเข้าไปจอยกันได้ในกลุ่มเรียนนะครับนะหมอหนึ่งมีกลุ่มเรียนที่ชื่อว่ากลุ่มเรียนลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตกลุ่ม VIP นะครับ ในนั้นเนี่ยเนื้อหาก็จะมีหลายส่วนเลยที่แตกต่างที่หมอหนึ่งยังไม่ได้เอามาลงใน YouTube นะ เพราะอะไร เพราะว่ามันยาวมากนะ ในนั้นเนี่ยมีบทเรียนทั้งหมด 21 บท แต่ความแตกต่างกับที่ทุกคนได้ฟังอยู่กับคลิปใน YouTube ก็คือผมจะซอยมาให้ละนะว่าใน 1 วันคุณต้องทำอะไรบ้าง พูดง่ายๆคือปัญหาที่คนทั่วไปมักจะเจอนะคืออะไรรู้ไหม เวลาอยากลดน้ำหนักแล้วคิดว่าจะทำทุกอย่างพร้อมๆกันวันเดียว ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ คนเราไม่สามารถทำทุกอย่างพร้อมกันวันเดียวได้ สิ่งที่ดีกว่าซึ่งผมพิสูจน์มาแล้วกับนักเรียนกว่า 20,000 คนคืออะไรรู้ป่ะ ค่อยๆทำทีละอย่างทีละวัน แล้วให้รู้ว่าทำแบบนี้ร่างกายเราเกิดอะไรขึ้น พอเจอปัญหาวันรุ่งขึ้นบทถัดไปมีวิธีแก้ปัญหารออยู่แล้วอ๋อแล้วทำอะไรร่างกายจะเกิดอะไรขึ้นทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะบางคน7วันเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วอะนะแล้วมารู้ตัวอีกทีอย่างคนนี้ลดไป16กิโลแล้วเพราะทั้งที่อายุเขาก็เยอะแล้วไม่คิดว่าจะลดได้มาก่อนนะครับแล้วก็ในแต่ละบทในนั้นก็จะมีกำลังใจแทรกให้อยู่เรื่อยๆให้คุณเนี่ยสามารถทำไปได้เรื่อยๆในทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันแบบนี้นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยเวลาเจอน้ำหนักนิ่งแก้ยังไงเวลาที่ผอมแล้วทำยังไงให้ไม่กลับมาอ้วนอีกก็จะมีสอนอยู่ในนั้นจนครบเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจก็ดูรายละเอียดได้แอดไลน์ @healthyhero นะครับหรือว่ากดลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับก็จะมีทีมงานคอยอำนวยความสะดวกพาเข้ากลุ่มเรียนนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้ก็จะลงคลิปแบบนี้ให้อยู่เรื่อยๆนะครับก็อยากคุยอะไรกับหมอหนึ่งก็คอมเมนต์ไว้ได้ส่วนใครที่จะเข้ากลุ่มก็เจอกันในกลุ่มนะครับไปลดน้ำหนักกันในกลุ่ม VIP ครับเดี๋ยวหมอหนึ่งดูแลนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับส่วนใครยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ